สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมต้นถั่วเขียวนะคะ ที่เราเคยนำเสนอไปเมื่อครั้งก่อนที่เขายังเล็กๆนะคะ ตอนนี้ต้นถั่วเขียวกำลังออกฝักนะคะ ฝักของถั่วเขียวจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ เขากำลังจะเจริญนะคะ จะเติบโตความแข็งแรงของลำต้นเขาก็จะทรงน้ำหนักของของฝักถั่วเขียวได้ดีมากทีเดียวนะคะ แล้วก็จะออกฝักเยอะแยะเลยค่ะ นี่ไงคะ ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วว่าเราจะกลับพามารับชมผลผลิตผลที่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย ออกฝักออกลูกเยอะแยะเลยนะคะ นึกดูนะคะว่าท้องทุ่งที่เยอะกว้างไกลขนาดนี้ผลผลิตจะได้มากแค่ไหนนะคะ
โอ้รถโซ่ตกวัน
แล้วเราก็มาดูนะคะ
แกก็โซ่ตก
นี่ไงคะ นะคะ แต่ละต้นนะคะ แต่ละต้นนะ จะมีความฝักจะเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะ จะเป็นอย่างนี้กับทั้งเกือบทุกต้นนะคะ นี่นะคะ เราให้มาเราจะพามาชมจริงๆค่ะว่าผลผลิตที่ได้นี่ได้จริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นพืชสวนอะไรนาสวนผสมนะคะของอชุมชนเขานะคะ ก็จะทำอย่างนี้ทุกปีนะคะ หลังจากที่เสร็จจากนาไร่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนลำต้นของของต้นถั่วเนี่ย เขาก็จะนำไปให้พืชให้สัตว์นะคะ ให้สัตว์ เช่นวัววัวควายอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยกลบกลบดิน เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยบำรุงดินนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงดิน พืชผักสวนอะไรข้าวจะได้สวยงามนะคะ นะคะ นี่ค่ะนำมาให้ชมนะคะ ฝักของถั่วนะคะเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ